ในข้างในว่างก็ตัดเข้าในด้วยคุณ
นะบอลเขาจะฝากกับเจมส์บอกปุ๊กเอ้ย นะเนี่ยเขาก็ไม่กล้าฝากเห็นไหมล่ะ เห็นไหม
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆไม่มีใคร
ไอ้ตาไม่ต้องพูด
ก็มาเรื่อยๆ
mark man to man เลย man to man น่ะ
ซ้ายซ้ายซ้ายขยับขยับขยับ
เนี่ยเข้ามาขึ้นมา พี่โน่ใกล้มันหน่อย
ไม่มีใครเข้าก็มาเรื่อยๆนั่นแหละ
โอ้ยลากผ่านเฉยเลย
หนึ่ง ก่อนจ่ายดูเพื่อนด้วยว่าเขาพร้อมหรือยัง
ไปสภาพไม่ได้เลย
เอิญอย่าลืม
เออมันไม่ค่อยอยากเล่นนะ
คุณไม่แรงขนาดย้อยมาหน้าประตู
นะ ไม่เชื่ออ่ะ ฮะ อะไรนะ
ควอเตอร์กี่นาทีครับอาจารย์
12ครับ
ฉีกออกฉีกออก หาพื้นที่
อย่าไปเลยให้เลย
โอ้
เออ
หนึ่งทำ
เล่นประมาทนะลูก
หนึ่งไม่ยอมใจ
โอ๊ก อย่างเงี้ยเยี่ยมเลยเพราะมาเขาเขาทำอะไรไม่ได้
หนึ่ง
เหนื่อยหน่อยเท่านั้นแหละ
ถ้าไม่มีใครเข้าเลี้ยงมาถ้ามีใครเข้าก็ต้องปล่อยบอล
เล่นประมาทเกินพวกนี้มันเสียหาย
คิดเลย mark to mark man to man เลย
อยากแต่ลูกหมุนหมุนหาพื้นที่เลย
ยื้อไว้ยื้อไว้ที่เหลือหาช่อง
หมด
โอ้ย
ที่มาดีนะก็
วนหาจังหวะจะไม่ขนาดนั้น
เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี ไม่เป็นไร
บอส
เร็วๆวิ่งเร็วๆเขาไปยืนดูตำแหน่งข้างหลังพร้อมวิ่งมา
หนึ่งมาหนึ่ง
บอลนิ่มไปป่ะน่ะ หนึ่งบอลนิ่มป่ะ
ขยับหน่อยมีแต่คนยืนเลย ยืนหมดเลย หาตัวว่างว่าทุ่ม
คนเดียวคนเดียว
เล่นบอลมา
โอ้ยโอ้เข้าโอ้
เรียก
แต่เห็นตามไม่ลงแต่ออกไม่เป็นไร
หนึ่ง
ไม่ได้ซีเรียส
ระยะบล็อกสิลูกจะเลี้ยงก็เลี้ยงให้พ้นระยะบล็อกสิ เลี้ยงไปอย่างนั้นเขาก็เอาขาจิ้ม
ดูตัวดูตัว
ลงลงลงเอาบอลลงเอาบอล
โอ้ตามมาโอ้พี่โน่ตามมาพี่โน่
เจมส์ทำตัวให้ว่างหน่อย เจมส์ตัวประกบมากเลยนะ
ยิง
จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยโอมี่จิ้มหน่อย
โอมี่ อย่าให้หลังเข้าบอลดิ ข้างหน้าดิ
ย่านเสือ เอาขาแหย่จิ้มบอล
หาคู่หาคู่ คนละตัวไอ้ป๊อก ตัวเดียวตัวเดียว ผมเอ้ เขาอยู่คนเดียวอ่ะลงมาสองตัว ไอ้จะตามไปไหนล่ะ ไม่เข้าเรื่องเลยนะครับ ป้อนมา
หาตัวประกบหาตัวประกบ
ไล่ขึ้น
วอเตอร์ขยับให้ตัวเองว่าง
ใครมี เดี๋ยวมีเสื้อให้ใส่เกงดำถุงเท้าดำนะ ลืมสลับแข้งด้วยนะ เท้าดำกางเกงดำ รองเท้าแล้วแต่คุณจะใส่สีอะไรครับมารองเท้าดำอะไรล่ะ รองเท้ามีสีอื่น
เป่าเป่าอย่าเล่นเป่า ดูตัวดูตัว คนเดียว
สวย เอิ้น
ครับผู้เชี่ยวชาญเนาะ
คอยเลยคอยเลย
ค่ะ
ทั้งเนตาทั้งใบไผ่
ทำตัวแบบไม่ไปแต่ค่อยแต่ไปอ่ะ
บอลเลยไม่ค่อยวิ่ง
นั่นแหละ
โอ้โห ได้มากแล้วขยับต่อแล้วขยับ ขยับที่ไปเบียดเขาทำไม
หนึ่งเล่นมากเกินไปแล้ว
ชนกันเองแล้วน่ะ
เจ็บไหมทีนี้น่ะ
เบรกก่อน
หยุดก่อน พัตเตอร์ไปเล่นหลังได้ด้วย
ยังไงปุ๊บมันน่ะ
ต้นก็ตอนอยู่
เอาทำไมนิ่งเลยอ่ะไปดูสิ
ไหวไหม พัตเตอร์ลุก
ไม่ต้องรุมไม่ต้องรุม เอาเจ็บไปหนึ่งเหรอ
มาออกมาพักออกมาพัก ไปพอตเตอร์เล่นหลัง
เป็นไรอ่ะจุกไหม หนึ่งเล่น save ตัวเองด้วยลูก
เล่นเยอะเกินไป
เสี่ยงเหลือเกิน แข่งอยู่แล้ว แต่มาลูกใหม่เต็มเลยมาลูกเก่าไม่ได้ทำไม
เร็วเร็วเสียเวลา ไปแล้วเดี๋ยวตีหลังอีกเดี๋ยวตีหลังอีก หนึ่งเลี้ยงเยอะเลี้ยงแบบเดียวตลอดเลย กลับได้ก็เสียคอเลย
เรียกเลย
พุกตำแหน่งเมื่อไหร่
นี่พัตเตอร์เลย
แทงแทง คืนหลังได้ เอื้อนน่ะเอื้อนน่ะ
พุกตามไปเลยพุก
คุณลงเอาบอลลงเอาบอล
ตาม
นั่นลงไปเอาบอลพื้นที่
ชิดชิด
เอิ้นขยับมาอีกเลยเอิ้น
อย่าพูดเลยอย่าพูดเลย
ไปแทงไปไว้
โยก
เอาไหมเอาไหม
ฟุกไม่ต้องเผลอฟุก เห็นไหมพอประกบปั๊บปุ๊บบอลเขามาต่อเนื่องเลยเห็นปะล่ะ <coughs> ฮะ เดี๋ยวดิ อีก quarter นึงเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วเนี่ย นั่งก่อนนั่งก่อน รอแป๊บ
ช่องเติมดิ
เห็นไหมพอมาเกมแล้ว เกมไม่ต่อเนื่องเลย
เกมสลับตัวประกบไม่ได้
ใช่ ไอ้ปุ๊ก บอกให้ยืนหลัง ยืนหลังเข้า คือมันยืนไม่บอกให้ยืนหลังก็ยืนหลัง
โอ้
ปุ๊ก
เอิ้นตั้งเท้าให้มันดีดิเอิ้น
ยืนหลังเขา ไม่ใช่ไปยืนข้าง เกมรับอ่ะ
ดูตัว อย่าให้ตกลูก
โอ้ยสแตมเลย
1 ต่อ 1 1 ต่อ 1
พี่โน่อย่าพูดเลยอย่าพูดจ้องหน่อยเล่นแบ็คจ้องหน่อยอย่าพูด
ยิงหน่อยเจมส์
คุณเข้า
เฮ้ย ไปออกเลยดิ
มอเตอร์ เตรียมเรียก
บอกให้อยู่ข้างหลังเขาไง
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไร
เอิ้นเรียกเอิ้น
เป้า เคลียร์เลยข้างหลังอ่ะ แต่ทิ้งออกไปก่อน
ตรงกลางนะเห็นไหมนั่น วิ่งเข้าหาดิ อีกมา
มือเหลืองเล่น ขึ้นไปปุ๊กให้เปามาเล่นไอ้ปุ๊ก
มาริโอ กับเจมส์สลับตำแหน่งกันดิ
ขึ้นไปเลย
เจมส์ไปหน้าเลยลูก ของหน้าเลยเจมส์ นั่นแหละ
เอาคนหนึ่งคนเดียว
สวย
อย่าพูด
สวยบอก มาริโอไล่บอลได้บอลแล้วจ่ายให้เพื่อน หก
สูงเกิน โอ้
ง่ายง่ายง่าย
มา10 ขวบมา